ONE Championship น้องโอฮาม่ามวยไทยยอมทิ้งงานเงินที่สิงคโปร์กลับมาเคียงข้างลูกชาย น้องโอฮาม่ามวยไทย เปิดใจยอมทิ้งรายได้ก้อนโตจากงานครูมวยที่สิงคโปร์เพื่อกลับมาอยู่กับลูกๆอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาเจ้าตัวยอมรับเสียดายแต่อยากใช้เวลาอยู่กับลูกมากกว่า น้องโอฮาม่ามวยไทย อดีตแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้าหนึ่งสี่ห้า ปอ วัย สามสิบเจ็ด ปีถือเป็นตำนานนักชกที่โลดแล่นในวงการมวยไทยมานาน เขาได้รับการยกย่องจากแฟนกีฬาต่อสู้ทั่วโลกถึงศาสตร์แห่งอาวุธทั้งแปดและฝีมืออันจัดจ้านจนมีหลายคนที่อยากได้รับการถ่ายทอดวิชาจากเจ้าของฉายาราชันฆ่าไม่ตาย รายนี้ น้องโอฮาม่ามวยไทย ย้อนกลับไปเมื่อเกือบสิบปีที่แล้วน้องโอณเวลานั้นกำลังอยู่ในช่วงรุ่งโรจน์บนเส้นทางการเป็นนักสู้ในรูปแบบมวยไทยห้ายกโดยเจ้าตัวคว้าเข็มขัดแชมป์มาคาดเอวได้เป็นกอบเป็นกำทั้งแชมป์เวทีลุมพินีแชมป์เวทีราชดำเนินรวมถึงแชมป์ต่างๆอีกมากมายแต่ถึงกระนั้นก็ไม่ได้ทำให้ความเป็นอยู่ในครอบครัวสุขสบายขึ้น ด้วยความที่กำลังอยู่ในช่วงสร้างฐานะบวกกับต้องทำหน้าที่เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีน้องโอตัดสินใจหันหลังให้กับวงการมวยไทยห้ายกก่อนจากบ้านไกลไปเป็นครูสอนมวยไทยที่ประเทศสิงคโปร์โดยน้องโอเผยว่า น้องโอรับบทครูสอนมวยไทยในสิงคโปร์ ผมตัดสินใจไปอยู่สิงคโปร์เมื่อ เจ็ดถึงแปด ปีก่อนเพราะว่าชกมวยห้ายกที่ไทยแล้วเงินไม่พอครับก็เลยตัดสินใจไปเป็นครูมวยที่นั่น ตอนนั้นที่ไปลูกๆยังเล็กอยู่เลยครับ ด้วยกระแสตอบรับที่ดีบวกกับรายได้ที่มากขึ้นทำให้ชีวิตน้องโอและครอบครัวมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแถมค่าตอบแทนดังกล่าวยังทำให้เขาเก็บหอมรอมริบเพื่อสร้างอนาคตที่ดีให้กับลูกๆได้อย่างไรก็ตามด้วยความที่จากลูกชายมานานหลายปีราชันฆ่าไม่ตายจึงตัดสินใจขอใช้เวลาที่เหลือกลับมาทำหน้าที่พ่อที่ดีให้กับลูกๆและอยู่กับครอบครัวอันเป็นที่รัก น้องโอและลูกชายวัยกำลังโต พอช่วงเวลาหนึ่งเราเก็บเงินได้ผมก็เลยขอเขากลับมาอยู่ไทยเพื่อจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวครับตอนนั้นถามว่าเสียดายไหมก็รู้สึกเสียดายนะครับแต่ผมอยากกลับมาอยู่กับลูกๆมากกว่าครับ ยิ่งตอนนี้ลูกชายคนโตของน้องโอก็มีใจรักในกีฬามวยไทยและกำลังตามรอยพ่อด้วยการขึ้นสังเวียนชกในเวทีมวยเยาวชนด้วยน้องโอจึงต้องการถ่ายทอดวิชาและสนับสนุนลูกชายสุดตัวเพื่อสร้างทายาทสืบทอดตำนานของตนต่อไป สำหรับน้องโอเตรียมกลับมาขึ้นสังเวียนให้แฟนมวยได้หายคิดถึงอีกครั้งโดยจะเผชิญหน้ากับนิโคคาริลโลนักชกฟอร์มแรงวัย ยี่สิบห้า ปีจากสกอตแลนด์ในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวทในศึกใหญ่ส่งท้ายปีวันลุมพินี สี่สิบหก ถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้เริ่มคู่แรกเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ติดตามน้องโอ เวอร์ซัสนิโคในศึกวันลุมพินี สี่สิบหก ศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้ถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา รับชมทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า รับสัญญาณเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ส่วนทาง Facebook ONE Championship Thailand และ YouTube ONE Championship บางประเทศ รับชมได้เฉพาะคู่ หนึ่งถึงหก เริ่มคู่แรกเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที